สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้สำคัญคือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องเอาใช้ใจวัดใจเลยครับเสียเวลาครับทักทายน้องเอสคนเดิมน้องเอสสวัสดีครับผม
ครับพี่สวัสดีครับ
ได้ของรอ
ครับ
คือคนรอเนาะ
แมนครับ
คือเจ้าของเหมือน <laughs> คนก็รองัวก็รอครับ
ครับผมวันนี้ต้อนรับสงกรานต์เดี๋ยวมีโปรครับวันนี้แม่ลูก
สงกรานต์ จัดโปรพิเศษเลยต้อนรับสำหรับผู้ใดอยากได้เป็นของขวัญ
ครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ
คืนกำไรให้ลูกค้าด้วยแล้วก็เป็น
ราคาแบบ ขาดเลยครับ
เอาแบบขาดทุนก็มี
ครับขาดกระซ้างมัน
ครับเอาแบบราคาแบบ
ครับ
สุดช็อกเลยครับสำหรับมื้อนี้ครับผมพิกัดบ้านไหนครับผม
แมนแมน อยู่บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ครับผมช่องทางการติดต่อเบอร์ใดครับผม
เบอร์ 0612281695 ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
Facebook ก็
เฟซกับแอดธวัชชัยครับ
แอดธวัชชัยวันนี้จัดโปรเพราะว่า จะเอาออกเพราะว่าจะได้ไปเที่ยวแบบสบายใจพี่น้องขาดทุนก็ขายครับวันนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
เริ่มแต่วันที่13 เมษายนเนี่ยคือเที่ยวยาวเลยครับน้องสงกรานต์ครับ
ครับ
ทุกตัวการรับประกันตำหนิก็เหมือนเดิม 1 เดือนยาวนาน
ครับ
1 เดือน
1 เดือนครับ
การขนส่งส่งแบบ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่
เบื้องต้นคือส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย
ครับ
สำคัญคือถ้าภาคอีสาน ภาคกลาง ตะวันออกตะวันตก ส่งฟรี ไม่มีมัดจำด้วย
ครับนี่ จะมีมาจำแค่ภาคเหนือภาคใต้พี่กับอะไรก็
มีมัดจำเฉพาะภาคเหนือภาคใต้แล้วก็โซน
ตั้งสระแก้ว
สระแก้วปราจีนเนาะ
ครับครับ
ครับผมเอาบ่เสียเวลาครับพี่น้องไปตัวแรกแหกมันเอาตัวใดก่อนดี
อ๋อนี่เลยครับนี่เลย
เอานุ่มรอเลยดิ
ครับ
เม็ดสีพี่น้อง ลูกไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกชายช็อกโกแลตได้สักเดือนแล้ว
ตัวนี้อายุ14 เดือน
14 เดือนพี่น้องเมืองเม็ดสี
ครับ
ไม่มีจุดมีแป้วมีปานหนังหนาแห้งครับพี่น้องหนารอ14 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง140
สูงประมาณ140 14 เดือนสำหรับใครที่มองหาอนาคตพอพันธุ์เดี๋ยวดูฟังนี้ก็นะครับพี่น้องเมือง
แมน ครับ
ไข่ดำเสมอแข้งขาดีปลายลึงดำ แต่ว่าสีเนาะสีมันงามไม่หลีครับพี่น้องโบดดี
ตาลซุกครับนี่แหละ
หนังหนาดี เบิ้งถ่าย โกนหางใหญ่ครับหางลาม ไตเสมออุปหัวหางงามครับ สีสองฝั่งเหมือนกันปะครับ
เหมือนกันเลยพี่มันมีปานมันมียังเลยครับ
สีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับ
บ่มีจุดมีแป้วมีปานเลย
ครับ
ครับพี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ้งทุกสีเลย บ่มีกะบ่มีดัง
ย่นครับ
ยับยับจนย่นมักตะสีมันนี่แหละครับพี่น้อง เอาตัวแรกแห้งมัน ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไว้
เอา35,500พี่ตัวนี้
35,500 บาท
ครับ
เป็นราคาห้อง
แมนครับ
ต่อรองได้
แมนครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรี
ภาคอีสานส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเม็ดสีเพิ่น
ครับ
แต่ว่ารับประกันความรอเนาะ
แม่นครับ
รับประกันเม็ดสีว่าเพิ่นสีดีแห้งครับสำหรับคนใดที่อยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงครับ
ครับ แล้วเชื่องครับได้พี่
จับได้บายได้เชื่องหนังหนาแห้งอุ้ยคอแม่พี่น้องมันสะอ่อน
แม่นครับ
ครับ โอ้ หนาแห้งหนาแห้งพี่น้อง 35,500เนาะ
ครับ
ครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องอ่ะใจวัดใจพี่น้องเป็นเจ้าเดียวที่ ถ้าภาคจริงๆภาคอื่นก็ บ่มีมัดจำนี่
แม่นครับ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ไปจบที่การไม่มัดจำพี่น้องส่งฟรีคือเก่าครับเอาตัวต่อไปครับผม
มาตัวผีกันเลยพี่
เอาพ่อพันธุ์ก่อนเนาะ
ครับเอาซูโม่พ่อนก่อน
ตัวใดครับผม ตัวนี้บ่ เอาตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้หนาดี โอ้หนอกตั้งหลังตรง กระดูกใหญ่ให้กัน
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกสติงเล่ครับพี่
สติงเล่ SS 201 อายุ
ครับ ตัวนี้อายุ7 เดือน
7 เดือนแต่ว่าขาใหญ่แห้ง
ครับ ไงครับ
ขาใหญ่พี่น้องเมืองเนื้อเม็ดสีเฮิน โอ้เลี่ยมโตงามพี่น้อง
เริ่มโตครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น่าจะ127 28ประมาณนี้ครับ
สูงประมาณ127แต่ว่าหลังแตกเลยครับพี่น้องเมืองหนอกตั้ง
130ลงครับตัวนี้
นี่ประมาณ127 28เนาะ
ครับตะวันหนา
ปล่อยเลยก็ได้ หนาหนาพี่น้อง ลูกชายสติงเล่7 เดือนแม่นบ่
7 เดือน
7 เดือนเนาะ
ครับหูพ้นจะมีห้อย ถือไฟใหม่หน่อยนึงนะครับนะ
อ๋อ มองหูนะครับเนาะ
นั่นแหละครับ
นี่หู
ครับแจ้งไปก่อนครับผม
แจ้งไว้ก่อนครับพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นอุปสรรคในการเป็นพ่อพันธุ์หรอกครับ
ครับ แมน เวลาไปหอดมันจังบ่ต้องตีกัน
อ๋อ
ครับ
นี่น้องเอาเบอร์2ราคาเท่าไหร่
เอา25,000พี่
25,000โอ้พี่น้องพอซื้อพอต่อเลยครับมันตัวดีตัวหนาดี
ครับกระดูกใหญ่ไหมครับพี่งวดตัวนี้
เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่
ครับกระดูกใหญ่
กระดูกใหญ่เม็ดสีดีแล้วก็ บ่มีจุดมีปางมีกะอ่ะพี่น้องนี่25,000 บาทนะครับ
หนากระรอนะพี่เนาะ
หนารอดี
ถ่ายงาม
ลำตัวยาวดี
ครับ
มันลำตัวยาวเลยครับพี่น้องเอกลักษณ์ของตัวนี้ ครับ
เบิ่งถ่าย
ถ่ายบันถ่ายใหญ่ ครับ25,000 บาทครับเป็นราคาร้อง ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ตัวต่อไป
นี่นะครับ
เอาอยู่ใกล้กัน
ครับ
นี่เป็นนุ่มน้อย สีแดงแสบตาเลย
ครับ อันนี้5 เดือนกว่าครับผม
อันนี้ 5 เดือนกว่า
แยกแม่มา
เป็นลูกใครครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกพริกแดงครับพี่
ลูกพริกแดง5 เดือนกว่าสมซื้อครับพี่ทอง
แม่ไปเวียดครับตัวนี้
สีแดง แม่ไปเวียดนาม <laughs> เวียดนามเขาเอาตัวใหญ่ครับลูกมาเอา5
ครับ
เดือนสีแดงสูงประมาณ
20บ่พี่วะ
120 บวกๆเนาะ
ครับประมาณ
สูงมา120 บวกสีสองฝั่งเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องอ่ะสีสองฝั่งเหมือนกันเลย ไม่มีจิตไม่มีปานไข่ดำตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอา15,000พี่
15,000 บาท
ครับ
ต่อได้บ่
ต่อได้ครับพี่
ต่อรองได้ส่งฟรีได้
ครับ
ราคาส่งก็หลายพันแล้วเด้พี่น้อง
กระดูกใหญ่ให้มันงดตัวนี้ไหม
พี่น้องเมืองส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องไม่มีมัดจำเบอร์ 3สำคัญสีมันดีเนาะ
กระดูกมันใหญ่ ครับสีดีกระดูกใหญ่
ครับสีดีตัวต่อไป
ตัวนั้นนะพี่
ตัวใกล้ๆกัน
ครับ
ตัวนี้ก็นุ่มรอ
แมนตัวนี้ลูกไส้ซุปเปอร์แชมป์ครับผม
ลูกชายซุปเปอร์แชมป์จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ใน4 เดือนกว่ามั้งครับ
4 เดือนแต่ว่าหนังหนาดีเนาะ
ครับ
พี่น้องสลับสายขุน
อันนี้แม่ก็ไปเวียดครับ
อันนี้แม่ไปเวียด
ตัวนี้แม่สูง155ครับตัวนี้
ตัวนี้แม่สูง 155พี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ให้ครับตัวนี้แม่
4 เดือนมีใบอยู่เนาะ
ครับมีใบครบครับพี่
ลูกชายซุปเปอร์แชมป์4 เดือน ความสูงก็สิร้อย ประมาณ110เนี่ยเนาะ
ครับประมาณนี้แหละพี่
ตัวหนาดีเนาะ
ครับ
หนังหนาดีไปตาหัก ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เอา10,000พี่บอลเอาเลย
เอามองขายเลยเนาะ
ครับ10,000
10,000 เดียวครับพี่น้อง10,000เอาสำหรับผู้ใดอยากได้นุ่มรอ
ครับ
สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
บ่มีจุดมีปานมีแป้วเลยครับนี่
โครงงามได้ผมว่า
แต่ว่ามันเหลี่ยมตัวงามดีครับตัวนี้พี่น้อง10,000อ่ะ
ครับ
ราคาหน้าคอกหรือว่า
อันนี้นาคอกเลยพี่
เป็นราคารับเองหน้าคอกเนาะยังไม่รวมส่งครับเฉพาะตัวนี้นะครับ10,000
ครับแมนครับ
บาทครับหนุ่มล้อหนุ่มล้ออนาคตพ่อพันธุ์ชุดต่อไป ตัวต่อไปอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ไหนไปตัวนี้
อันนี้ทับได้แล้วพี่รับประกันครับ
อ๋อ รับประกันผสมเลย
ได้
เป็นลูกไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้เค68ครับพี่แต่ว่าบ่มีใบเด้
K68 ผมมีใบ
ครับ
เบิ้งเนื้อหนังตัวโตเนาะ
งัวชาวบ้านครับตัวนี้
เป็นงัวชาวบ้านเพิ่นก็รับจ้างทับอยู่เนาะ
แมนแมนครับแมน
อ๋อ จักปีเหรอครับ
มันจะ อายุเกือบ3ผมว่าครับตัวนี้
ประมาณเกือบ3 ปีแล้วเนาะ
ครับ 2 ปีกว่าๆ150ครับตัวนี้
สูง 150เลยครับพี่น้องแต่ว่าเม็ดสีดีอ่ะติดโบสดี
ครับครับ ไข่หำใหญ่ครับ
ไก่หำใหญ่พี่น้องไก่หำเสมอ หางเง่าดีเนาะ
ครับ
หัวหางเกือบตกดินครับ
ทับเก่งแห่งพี่ตัวนี้
รับประกันผสม
แมนแมน
สีสองฝั่งเหมือนกัน
เหมือนกันเลยพี่
สีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับ
สำหรับคนที่อยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงครับ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอา29,000
หลักสองพี่น้อง
29,000
เอา29,000สุดคุ้ม
ครับ
มีงัวหน่อยหลายๆมีงัวไทยงัวแบบเนี้ย งัวบามันก็ได้ครับพี่น้องมัน150
29,000 ครับเอาเป็นว่า ราคาเนี่ยกับบ่ขาดครับพี่
ครับพี่น้อง
ครับ
29,000
29,000วันนี้ผมจะบอกคอมันครับนะเห็นบ่
คอมันเป็นยังไง
แจ้งมาก่อนครับนะเห็นบ่
มันเป็นเงี้ยวๆเตะ
เป็นเพื่อนว่าแบบ
อ๋อ
มันอ่อนไหมพี่สังเกตเบื้องต้นไหนครับตัวนี้ไว้เห็นบ่
มันตรงนี้เนาะ
ครับแต่เอามาขอสิงนะครับ
บ่แม่นขอสิงแล้วครับบ่แม่นขอสิงพี่น้อง
ครับครับ แค่แจ้งไว้ก่อนครับผม
เขาเรียกว่าขออย่างไรจังซี่
น่าจะผมก็บ่รู้นะครับ
แต่ว่ามันก็เดินปกติเนาะ
แม่นปกติทุกอย่างครับ
ผสมได้เอาแค่ว่ารับประกันผสมเก่งพร้อม
ผมได้เก่งพร้อม ครับ
จัดราคาขายเลยเนาะ
29,000พี่
29,000พี่น้อง
ราคาเนื้อน่ะ
เอาราคาเนื้อ เอาสำหรับพี่น้องที่บ่ตีเรื่องเพิ่นว่าเป็นขาลักษณะทรงนี้เนาะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าขึ้นได้ปกติ
แมนเก่งพร้อมพี่นี่
ขึ้นเก่งพร้อม
ครับเก่งเลยล่ะ
เพราะว่าเรารับประกันผสมนะครับพี่น้องเอารับประกันผสมครับบ่ต้องย่านมาไปแล้วผสมบ่ติดครับพี่น้องผสมบ่ได้อันนี้คือรับประกันผสมนะครับ
ครับ แมนครับ
29,000เป็นราคาขายเลยสีสองฝั่งเหมือนกัน ชุดต่อไปครับผมตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก779ครับผม
อเมริกา779ได้อายุได้เท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ 2 ปี 4 เดือนครับรับประกันผสมครับ
อายุ 2 ปี 4 เดือนรับประกันผสม
ทับที่คอกแล้วเอามา4 ตัวครับผม
อ๋ออายุคอกผสมเนาะ
ครับผสมหมดเจ้าของ
ก็คือรับประกันผสมนะครับพี่น้องไม่ผสมยินดีคืนเงินนี่การรับประกัน
ครับ แม่ครับเดี๋ยวมือนี้ขายขาดทุนเลย
ตัวนี้จะจัดโปร
ครับขาดทุนเลยครับ
ใส่สงกรานต์นะครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรที่อยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูง
ย่อมขาดทุนเลย
สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
153ครับผม
สูง153พี่น้องเบื้องเนื้อหนังต้นโตเพิ่นครับเป็นนุ่มรอ มื้อนี้จัดโปรให้เกษตรกรที่อยาก
แดงบดๆเลยครับ
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูง
ครับ
สูง150กว่าๆไข่ดำดี
53
ครับพี่น้องโค่นหางไงดีครับพี่น้อง นี่สีดี ถั่วหางงามนะครับสีสองฝั่ง สีสองฝั่งเหมือนกัน ไม่มีจุดมีแป้วมีปาน ตัวนี้มีตำหนิหม่องไหนบ้างครับผม
ครับมันไข่ห้ำครับพี่
อ๋อหม่องไข่หำสำหรับคนที่บ่ตีเนาะ
มันบ่เสมอกันน้อยเดียวเห็นบ่ครับเนี่ยน้อยเดียวครับ
อ๋อ นี่พี่น้องเอาแจ้งไปก่อนเลยพี่น้องนี่คือนายห้อยที่จริงใจครับพี่น้องนี่ไข่มันบ่เสมอ
พอไปหอดมันจังบ่ต้องอันนี้กันอันนี้บอก
ครับจังบ่ ได้ถามกันว่าเอ้าไข่คือบ่เสมอกัน
ครับ นี่บอกในคลิปเลยครับผม
เอาสำหรับ ผู้ที่รับได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่เฮาประกันคือประกันผสมพี่น้องเอาแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ประกันผสม ครับ
มื้อนี้ราคาจัดโปรจัดอยู่ที่
35,000ครับพี่ ครับ
35,000ตัวทอสร้าง
เบิ่งอัตรากันกับต้นหมดพี่
พี่น้องเมืองตัวนี้35,000พี่น้องนี่35,000นะครับ
ครับ
พอพันประกันผสม แต่ตัวนี้ ตัวน้อยกว่า
3 แมน35,000
ตัวนี้ก็35,000พี่น้องมักตัวใดเลือกเอาพี่น้องตัวนี้ก็35,000ครับ
แต่อันนี้มันบ่เสมอกันแค่น้อยเดียวพี่นั่นเนี่ย
จุดต่างก็คือตัวนี้สีแล้วก็ไข่เสมอแค่นั้นครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้อายุน้อยกว่าหลาย
แต่ตัวนี้บ่เสมอครับน้อยเดียวครับนะ
ครับนี่ครับตัวนี้พอพันธุ์พร้อมผสมเลย
ครับ
เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูง รับจ้างทับไปยังไงเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องนี่ ข้าวเดียวพี่น้องเอาไปรับจ้างเอาตัวละพันก็พอเอาตัวละ800นี่พี่น้องเอามือละโต8
ครับ
3 24 20,000 กว่าละพี่น้องเดือนเดียว
ทับเก่งพร้อมครับพี่ตัวนี้ ขึ้นเร็วแห้งครับบ่เกินหาที่
ครับ รับประกันผสมเลย
บ่เกินหาที่ครับตัวนี้
ตัวนี้ทับไว้
แมน
ทับไว้ทับคล่อง ชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุด วัวสาวเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์วันนี้มีจักตัวครับวันนี้
แม่สาวมีจะมันเก่าโต
ประมาณ9ตัวพี่น้องทุกตัวราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อได้ทุกตัว
ต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ครับ
เอาตัวไหนเบอร์แรกครับผม
ไวมากทุกผลเลยพี่
เอาอะไรตัวแรกเลยเนาะ
ครับ
ครับสำหรับคนไหนที่มองหาวัวสาวแม่บล็อกไปพัด เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งวัวสาวแดงโบ๊ทครับขอบหูขอบขาเครื่องเทศดำ อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
7 เดือนครับพี่
อายุประมาณ7 เดือนสูงประมาณ 20กว่าๆเนาะ
ครับ20
ประมาณ120บวกๆครับ20กว่าๆเอาเบอร์หนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
เอา10,000ครับพี่
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครับ10,000
10,000
ครับ
พี่น้อง
ส่งฟรี
ราคาขายเลยบ่
ราคาขายครับส่งฟรี100 โลครับตัวนี้
ราคาขายเลยรวมส่งฟรี
10,000ครับ
100 กิโลเมตร
ต่อบ่ได้นะครับตัวนี้
แสดงว่าราคางัวก็สิเหลืออยู่ประมาณ 8-9 พันเนาะเพราะว่าส่งฟรีแล้วเด้ครับพี่น้อง
ครับ ครับแม่นครับ
ตัวดีตัวใหญ่นะครับพี่น้อง เอาจัดโปรใส่สงกรานต์นะครับเพราะว่าสงกรานต์เริ่มแต่วันที่13
แม่นครับ
เมษายนสิไปเที่ยวพี่น้อง
ตลาดหาบ่ได้ดอกพี่นี่
10,000บ่มีดอกพี่น้องราคานี่ เอาตัวบักใหญ่ส่งฟรีอีก100 โล
ครับ
เอาจัดโปรเด็ดๆเลย ตัวต่อไปตัวที่สอง
ครับ
อยู่ใกล้กัน
ครับ
อันนี้ก็แม่สาว
แม่สาว
ตัวนี้แดงโบดอ่ะสีเข้มขึ้นมาอีก สูงขึ้นมาอีกเกือบ120กว่าเนาะ
ครับ ครับ125ละพี่ตัวนี้
ประมาณ125อายุก็สิประมาณ 6-7 เดือนประมาณนี้ เบอร์สองราคาเท่าไหร่ครับ
12,000ครับพี่
อันนี้ 12,000อันนี้ราคาขาย
บอลเอาเลย ครับ
12,000 ตัวนั้น
ครับ
10,000 บาท
แมน
อ่ะตัวนี้ 12,000เป็นแม่สาวสวยนะครับ
ครับ
ครับตัวยาวดีแดงดี อันนี้ส่งฟรี100 โลป่ะ
คือกันครับ 100โล
อันนี้ก็ส่งฟรี100 โลครับสำหรับชุดนี้นะครับส่งฟรี100
ครับ
โล 12,000เบอร์หนึ่งก็ส่งฟรี100 โล 10,000 บาท ตัวต่อไปเบอร์สาม อันนี้ก็แม่สาวตัวนี้ก็หนาดี เป็นแม่สาวตัวนี้หัวโล้นบ่
ครับหัวโล้น
โอ้นี่เช็ดเขาเรียบร้อยเนาะ ทำเขาเรียบร้อยครับเป็นแม่สาวหนาๆติดโบสเข้ม สูง ประมาณ125บวกๆไปถึง130ครับพี่น้องเบอร์สาม125บวกๆหนาดีครับ อายุก็สิมัน7 เดือน 8 เดือน ครับโคนหางไง สีสองฝั่งเหมือนกันไม่มีจุดมีแป้วมีปานนะครับ เอาเบอร์สามราคาเท่าไหร่ครับ
15,500พี่
เอา 15,500 บาท ตัวนี้ต่อได้ปะ
ได้ครับต่อได้
ตัวนี้ต่อรองได้พร้อมแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำ เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นครับพี่น้อง เม็ดสีเพิ่น 15,500นะครับเบอร์สาม ตัวต่อไปเบอร์สี่ เบอร์สี่นี่ก็เป็นแม่สาวหัวโลนเนาะ
ครับขอแล้วกันพี่
อันนี้ข้อเดียวกันครับพี่น้องเป็นงัวงามทำเขาเรียบร้อย สูงประมาณ125บวกๆครับ แข้งขาดีกระดูกใหญ่ดี นี่เบิ้งเนื้อหนังเบิ้งเม็ดสีครับผม เบอร์สี่ราคาเท่าไหร่ครับ
15,500ครับ
เอาราคาเดียวกันเลย 15,500 บาทเป็นราคาร้องนะครับต่อรองได้นะครับชุดนี้ทำเขาเรียบร้อย 15,500 สวยๆเลย ชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปสาวน้อยครับเป็นเบอร์ที่5ครับสาวน้อยหนังหนาแดงโบ๊ทเข้มดี ตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
อันนี้6 เดือนครับผม
6 เดือนครับสาวน้อยอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์6 เดือนสีแดงสดนะครับ สีแดงสวยๆลำตัวยาว นี่ก็คัดแบบว่าคัดแบบแม่พันธุ์ที่สวยๆเนาะ
ครับ
ที่มันตัวเรียบๆครับบ่มีจุดมีแป้วมีปานจักตัวเลยครับสูงกับสิประมาณ120ครับ
ครับ
เบอร์5ราคาเท่าไหร่ครับผม
10,000ครับผม
ตัวเนี่ย
10,000เหมือนเอาเลย
เป็นราคาขายเลย
ครับ
10,000 บาท
ครับ
ตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่เอามาวันนี้จัดโปรแบบลดกระหน่ำเลย
ตะกี้ผมคลิปตะกี้ผมเปิด14,000เลยแบบนี้ครับเราขายแบบเดียวพร้อมครับเมื่อนี้
14,000 15,000พี่น้อง 10,000 บาท
คืนกำไรครับผม
ยังไม่รวมส่งเนาะ
แม่นครับ
ยังไม่รวมส่งนะครับพี่น้องเอาหลายตัวก็อาจจะร่วมส่งได้นะครับพี่น้องอันนี้10,000 บาทวันนี้ทีนี้ไปเที่ยวไปสงกรานต์แล้วพี่น้องเป่าออกกันมีง่วมันไปใส่บ่ได้ครับพี่น้อง10,000 บาทเบอร์5ต่อไปเบอร์6อันนี้ก็เป็นแม่สาว
อันนี้ผสมแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ใคร อันนี้แม่สาวผสมแล้ว
แม่นประทับโตไว้
ตัวใหญ่ครับสูง130 กว่าเป็นวัวสาว
ครับ 37 35 ว่านี่แหละ
อายุ ก็จะปีกว่าแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันผสมแล้ว
ปีกว่า ครับปีกว่าทับแล้ว
ผสมโดนไป
2 เดือนมั้งครับ
ผสม2 เดือนแล้ว
ผมว่าน่าจะติดแล้วล่ะ
ไปรุ่นเอา
เพราะเป็นงัวบ้านไหมพี่
เป็นงัวขอบบ้านๆเนาะ
ครับงัวบ้าน
ทับพอพันธุ์ทับโตเนาะ
ครับพับโตครับบ้านเลย
เป็นแม่สาวผสมแล้วราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอา16,500
16,500 บาทวัวสาวผสมเรียบร้อยครับ
ครับ
เป็นราคาขายเลยเนาะ เป็นราคาขายเลยครับตัวนี้สีสองฝั่งเหมือนกันเอามาเบิ้งของงามครับสำหรับคนที่อยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ตัวนี้คือยืนงามครับเจ๊
ครับ นี่ลูกตัวไหนมันอยู่
พี่น้องตัวนี้ลูกไปครับตัวนี้
วีโก้
ลูกพ่อวีโก้ 2 ล้านพี่น้อง
2 ล้านครับผม อายุ11 เดือนครับผม
11 เดือน
สูง140 บวก้
โอ ตัวใหญ่ตัวงามพี่น้อง เฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ทำเขาเรียบร้อย11 เดือนสูง140นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง เป็นลูกสาวพอวีโก้2 ล้านขาเงาใหญ่ดี
แม่มันก็ซื้อมาแสนกว่าบาทครับตัวนี้
ตัวเนี้ย
ครับ
แม่มันซื้อเขาซื้อมาแสนกว่าบาทพี่น้อง
ครับ คือสองตัวนี้งัวบ้านครับนี่
อ๋อเป็นคอกอยู่ทางบ้านเฮาเลยเนาะ
ถือว่า แมน
ครับตัวใหญ่ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
11 เดือนได้พี่นี่สูง 140แมน
11 เดือน ใบหลอดครบ พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น โคนหางใหญ่ดี ครับสำหรับผู้ใดมักงัวงามครับ
งามครับ
มักงัวงาม ไอ้ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
25,000ครับผม
เอา25,000ครับเป็นวัวสาว11 เดือน ทายาทวีโก้2 ล้านขยับถ่ายมันไปอีกหน่อยครับผม
อันนี้คือน้องว่าหน้า
พี่น้องขยับให้พี่น้องเบอร์แล้วครับตัวใหญ่ได้พี่น้องแค่11 เดือนยังหุ่นขนาดนี้
นาหวานนะครับ
หน้าสวยหน้าหวาน25,000ตัวนี้ต่อได้ปะ
ได้ครับ
ตัวนี้ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำสูง140บวกๆนะครับ11 เดือนใบหลอดครบครับ ชุดต่อไปครับผม ชุดต่อไปก็เป็นแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาว
แม่สาวหนังหนาดี ตัวนี้จักเดือนแล้วครับจักปีละ
น่าจะปีกลัวแล้วครับพี่ตัวนี้ครับ
ปีกว่าเป็นแม่สาวพร้อมผสม
บอผสม
แต่ว่าขาใหญ่หนังหนาดีครับใครมักงัวสไตล์แบบนี้ครับหนังหนาหนาขาใหญ่ๆ สูงประมาณ140เนาะ
ครับ40บวกลบพี่
สูงประมาณ140บวกลบอ่ะพี่น้องเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
17,500ครับพี่
17,500 บาทครับ
ครับ
ราคาครับเป็นราคาเบียดเบียดเนื้อนะพี่น้องหมื่นกว่าบาทครับสำหรับแม่สาว พร้อมจะผสม17,500เดี๋ยวชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกราคาถูกราคาเกษตรกรเป็นราคาจัดโปรสำหรับต้อนรับ วันสงกรานต์นะครับเอาเบอร์หนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้มีแค่2เบอร์ครับ เบอร์แรกครับเป็นแม่ไซส์ใหญ่เลย
สูง145ครับตัวนี้
สูง145เป็นแม่แดงโบ๊ทครับ
ครับ
สี ปากตาลซุก เป็นลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับพี่
ลูกตัวเมีย
ครับ
เดี๋ยวไล่ลูกแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
แม่เนี่ย
พี่น้องลูกมาแล้วนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่เนาะ
ลูกด้วยแม่ครับผม
ลูกเดี๋ยวพ่อเดือนไปแล้วนี่
อาจจะเดือนกว่าแล้วครับผมว่า
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
พี่น้องเป็นลูกตัวเมียสวยๆ สำหรับ <laughs> มันดื้อจักหน่อยครับตามภาษาเด็กหน่อยแหละครับพี่น้องนี่ กำลังหาวกำลังดื้อ แต่ว่าแม่มันตัวใหญ่เลยครับพี่น้องแม่สูง140กว่า เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ที่สองครับพี่
เป็นลูกตัวที่สองแม่ลูกลูกตัวเมียประมาณ1 เดือนเศษๆครับผม เอามาเลยราคาจัดโปรเลยเนาะ ใส่วันสงกรานต์พี่น้อง ก่อนจะไปเที่ยวราคาไหนครับ
14,000ครับผม
โต ทั้งแม่ทั้งลูกนี่บ่
แม่ครับ
14,000
14,000
อันนี้ขายจริงป่ะครับ
แม่นครับ
บ่แม่นคอนเทนต์เนาะ ครับพี่น้องขายจริงไม่ใช่คอนเทนต์พี่น้อง อันนี้คือราคารับเองนะข้อเนาะ
แม่นครับผม
เป็นราคาที่ยังไม่รวมส่งนะครับพี่น้องเฉพาะโคมนี้ ตัวใหญ่ๆแม่สูง145บ่แม่นงวดไทยขี่แก่นไทยกระโดนเนาะแต่ว่านี่เป็นงวดเฟรมใหญ่ครับแต่ว่าขายในราคาจัดลดกระหน่ำใส่สงกรานต์ครับ14,000 บาทเป็นราคาขายเลยเป็นราคารับเองหน้าข้อนะครับแต่ว่าส่งได้ทั่วไทย เบอร์หนึ่งต่อไปเบอร์สอง เบอร์สองก็เป็นแม่ลูก
เบอร์สองก็ ครับ
อันนี้ก็ลูกแม่
แม่นครับตัวนี้ก็ลูกแม่
เอาแตะบันลูกตัวนี้โอ้เก่งเก่งพี่น้อง แม่สดลูกสวย แม่ลูกลูกตัวเมีย กำลังกินนม ลูกได้จักเดือนแล้ว
อยู่ใน2 เดือนละพี่ลูก
ลูกสาวได้2 เดือน พี่น้อง ตัวดีตัวดีลูกสาว2 เดือนแม่สูงประมาณ130กว่า
ครับ
ประมาณ37 38เป็นลูกแรกบ่
ลูกแรกครับตัวนี้
นี่สดนะพี่น้องเมื่อกี้ครบนั่นแม่ลูกสองครบนี่ลูกแรกแต่ว่าลูกเก่ง
ครับ
เบอร์สองราคา
17,000พี่
17,000 บาทเป็นราคาขายเลยบ่
ลดได้ครับตัวนี้
อันนี้ลดได้อีก
ครับลดได้
ส่งฟรีได้บ่
ส่งฟรี100 โลครับตัวนี้
ส่งฟรี100 โลพร้อม
ครับ
17,000ต่อรองได้ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกส่งได้ทั่วไทย ส่งฟรีไม่มีมัดจำด้วยนะครับพี่น้องเอาอีสานบ่ต้องมัดจำเลยนะครับ ครับ17,000 ต่อได้ส่งฟรี100 โล สำคัญคือไม่ต้องมัดจำวัวถึงคอกค่อยโอนเงินค่อยจ่ายเงินพี่น้องนี่คือ มาตรฐานของน้องแอดครับ แต่ว่าลูกเก่งนะครับพี่น้องลูกสวยมากเลยตัวนี้แม่สดลูกสวย ชุดต่อไปครับผม
เบิดเลยพี่
เบิดแล้ว
ครับ
<laughs> มันนี่ว่าหลายนะพี่น้องเพราะว่า
แม่นว่าหลายครับว่าหลาย
ก็ขายออกแน่แล้วก็จัดโปรลดราคา
เมื่อกี้ก็ไปสองตัว
ก่อนท้ายคลิปกับไปแล้วได้พี่น้องระวังท้ายคลิปกับมีเป็นคนดึงออกแล้วครับแม่ลูกก็เอาไปแล้ว
แมน ครับ
เอาสุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบนะครับผม
เบอร์ 0612281695 ครับพี่
ครับผม
ID ไลน์กับเบอร์นี่แหละ
ID ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ครับ
Facebook อ่ะ
เฟซกับแอดธวัชชัยครับผม
แอดทเวชชัยหรือเข้ามาชมในของในฟาร์มเนาะบ้านไหนครับ
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ช่วยประมาณครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์สวัสดีครับลำลำไปเรื่อยครับผม
ครับ ครับผม